สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 กระทรวงกลาโหมของยูเครนนั้นได้ออกมารายงานความสูญเสียของรัสเซียนับตั้งแต่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้ส่งกองทหารเข้าเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 โดยทางด้านในส่วนกระทรวงกลาโหมของยูเครนนั้นก็บอกว่าเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 นั้นพบว่ารัสเซียนั้นสูญเสียทหารไปแล้วจำนวน 84,210 นายด้วยกันนอกจากนั้นกองทัพรัสเซียยังได้สูญเสียรถถังไปแล้ว 2,887 คันรถหุ้มเกราะ 5,819 คันปืนใหญ่อัตราจร 1,869 ชุดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง 393 ชิ้นระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ย209 ชุดเครื่องบินรบอีก 278 ลำและเฮลิคอปเตอร์อีก 261 ลำนะครับขณะที่เว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติของยูเครนแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมทางสงครามกับทหารรัสเซียไปแล้วเนี่ยครับที่กระทำผิดกฎหมายแล้วก็ควบคุมตัวและทรมานพลเรือนชาวยูเครนบอกว่ามีถึง 44,662 คดีในพื้นที่ 47 แห่งรวมทั้งกรุงเคียฟเมืองคาคีฟโดเนตเคอร์ซอนรวมถึงซูมีด้วย ในขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐกิจของยูเครนก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าชาวยูเครนนั้นต้องตกงานนับกว่า 5 ล้านคนตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารพร้อมกับบอกว่าสงครามครั้งนี้กำลังทำลายตลาดแรงงานของยูเครนอย่างหนักนะครับนอกจากนั้นเองแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่าทางด้านในส่วนของ องค์การอนามัยโลกนั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าในเวลาที่ เกิดสงครามระหว่างนี้นี่เองชาวยูเครนจำนวนมากนั้นอาจจะเสียชีวิตนะครับในช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาว เรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยฮานครูผู้อำนวยการภาคพื้นยุโรปขององค์การอนามัยโลกบอกกับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับบอกว่าฤดูหนาวนี้จะคุกคามชีวิตประชาชนหลายล้านคนในยูเครนเนื่องจากว่าเวลานี้ในส่วนของบ้านเรือนประชาชนในยูเครนนั้นถูกทำลายเนี่ยสภาพย่อยยับเป็นจำนวนมากรวมถึงเรื่องของแหล่งพลังงานต่างๆโดยเฉพาะสถานีจ่ายไฟฟ้าในยูเครนนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารรวมถึงในส่วนของโรงพยาบาลและศูนย์ดูแลสุขภาพหลายร้อยแห่งนั้นไม่สามารถเปิดปฏิบัติการได้อย่างเต็มรูปแบบอีกต่อไปนั่นก็หมายความว่าจะมีประชาชนอย่างน้อย 2-3 ล้านคนตัดสินใจอพยพออกจากบ้านพักอาศัยและแสวงหาแหล่งพักพิงที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยกว่าแต่ว่าหากหาไม่ได้นั้นเนี่ยครับก็จะทำให้พวกเขาเจอกับภาวะปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 ปอดอักเสบไข้หวัดใหญ่แล้วก็เสี่ยงต่อเชื้อโรคร้ายแรงอย่างเช่นคอตีบและก็โรคหัดในหมู่ประชากรที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนซึ่งตรงนี้เองก็จะทำให้พลเรือนจำนวนหนึ่งของ ยูเครนนั้นเนี่ยเสียชีวิตในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับว่า เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยกำลังเป็นปัญหาใหญ่ในยูเครนก็ต้องรอดูนะครับว่าผู้นำอย่างวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นจะตัดสินใจทำอย่างไรจะยุติความขัดแย้งครั้งนี้ด้วยการเจรจากับรัสเซียในช่วงฤดูหนาวนี้หรือไม่ครับ